Ooh, ooh, you get to be someone.
พี่เอามิดตัวไหนพี่เอาให้ ผมตัวที่มันเล่นสนุกสนุกหน่อย
สนุกสนุกเลยเหรอมิดเหรอ
มัน
ที่พี่เล่นประจำเลยเหรอโอดีกูกดทุกวัน
มันเก่งเลยพี่ตัวนั้น
ลีน่าไปลีน่าไป
ลีน่าเจนิกเนี่ยนะพี่
เออเจนิกไม่ไหวแล้วลีน่า
เล่นได้นะแต่ว่าก็เจ็บนิดนึงอ่ะ
เออโอดีดิโอดีดิโหดแล้วก็โอดีเกมเนี้ย
มันก็เก่งไปเลย
เออเก่งๆอะดี
ผมขอ TA ได้ไหมคอมโบ SF
เอา TA ได้
ตามพ่อตายสองตัว
เออ TA ตัวโหดพี่เลย พี่เล่นแบบตัวโหดพี่เลย TA เนี่ย
พี่อย่าเล่นในตัวนี้เชื่อผม มันไม่ได้ยากหรอกแต่แค่มันไม่ง่ายอ่ะ จริงฮีโร่ที่เราแย่กว่าเยอะเลย เราไม่มี
แย่จริง
เราไม่มีตัวเปิดเลย มันมีแม็กนัทอันนี้เราไม่มีตัวใครเท่าไหร่เนี่ย
แค่มาเบลกด A ลงพื้นก็ชนะแล้ว เอเดฟอะ
ยืนกระจายกระจายกันเนี่ยอย่าโดนสองคนอ่ะ ไปให้มันประคองจนมีของทั้งหมดอ่ะผมว่า damage พออยู่ เดี๋ยวมันก็มั่วมั่วลำได้เองอะ
เล่นเกมแต่ไม่เติมแล้วมันจะไปสุดได้ยังไงวะ เคล็ดลับความเก่งของพี่ดี้คือเติมให้สุดและไปมอบเมีย แพลตฟอร์มเติมเกมที่ดีที่สุดในกาแล็กซี่ Pay to Win Top Up อย่าลืมคิดจะเติมเกมต้อง Pay to Win Top Up เท่านั้น เติมแพลตฟอร์มอื่นขอสาบให้บวกแหก ลิงก์อยู่ใต้คลิปครับ
เดี๋ยวเราจะได้สี่ rune จริงๆหรอว่านาย มีศพแน่เชื่อผม
Now I see.
สี่ rune เนี่ย
มีหนึ่งศพอะต้องมี
ผมปล่อยไปก่อนมันไม่ตายหรอก <laughs> แม่เกลียดจัดยัดแม่ เฮ้ยได้นะน่ะไอ้แค่พวกเหี้ยโง่นี่
ได้ศพด้วยละโอ้โห
น่าสี่ rune ได้คิวเว็บแม่เลยเชื่อ
By my oath. The truth is near.
เฮียวอยแม่งโชว์ทำใส่ผมละ
I vow it. I know it. For the temple. Clues to follow. As the temple requires. Now I see. So it is revealed. I'm under attack. On my way.
ไอ้พวกที่แม่งไม่มีใคร Rank ตรงสักตัวหนึ่งกูพูดเลยสัตว์
Temple directs.
แต่มันก็โดนผมเหมือนกัน
แม่งมาลากคีบไปนู่น
Clearly not. In secret.
May I be worthy of these in pursuit of the mysteries.
แล้วมันโดนผมช่ำมาดิพี่
I see a mile, a trail of clues.
มาอย่าดูดเวลดิไปตามมันดิมันลาก
What secrets shall be I'm under attack.
คลิปอ่ะ
Don't let your middle tower fall.
The trail is fresh. Ah, newfound wisdom. I sense a mystery. Strange set. That is
เดียวทีเดียว
Double kill.
Yes. Clearly. It's a trap. Waiting. In pursuit of the mysteries. Another thing. Your death.
Killing spree.
Undefended.
แม่
On my way. I'm not ready. The spirit. The temple directs. Violator. Ah, strange. Set.
เอาได้วะกลาง
Swiftly to the temple's defense. Yes. I know it.
Your middle tower is under attack.
Revelation.
เฮ้ยแม่งอันติกูเลย
มี skill มาออกได้หมดพี่ผมมา
In secret.
แล้ว
Ready.
ทำไมผมรู้สึกว่ามัน
By my father.
Radiant have fortified their structures.
มาเก็บรู
โอ้มันเก็บไปแล้ว
On your guard.
Dominating.
มันอาพีไปยัง
โอ้เอาพีไปแล้วพีไปแล้ว
Secret.
ทำไมผมซื้อยาฉากก่อนวะเหวย
Free.
เดี๋ยว
Don't let your middle tower fall.
อ๋อผมลืมไปว่า ท่าสามมันไม่มี
Killing spree.
damage ไอ้เหี้ยถ้าเกิดว่า
Dominating.
ไม่อัพเพิ่มมันทะลุเบา
Double kill.
That is
เอาได้ได้
clearly
เอาได้
double damage.
รู้ทันอะไรพี่จัดการมัน เป็นไงเข้มไหม
For heresies unknown,
เพราะมันจะอาพื้อาพื้กาโวกาโว
the temple decreed your
อ่ะ มันไปกลางนะพี่
มีสโมกมีสโมกไปปะ
trap set.
Radiant's courier has been killed.
พี่ดู
On your guard.
Killing spree.
The temp my blades and my mind are as one. My purpose is clear. None shall elude me.
Your bottom tower is under attack. Your bottom tower just fell.
สามเหลี่ยมแล้ว สามเหลี่ยมแล้ว
Top tower is under attack.
พี่มาร์ทที่ผมพี่
Elude me not.
The enemy's bottom tower.
วางแล้ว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 
Let's talk about your top tower.
I'm under attack.
ก่อก่อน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 
Not
ลองอันนี้นะ พอตาผมได้ไหม
ไม่มีไม่มีไม่
ลองอาพี
Your top tower is under
ได้อยู่ได้อยู่
The thing in this game is how you lasted so long. Interesting.
There's no more top tower. I thought this might happen.
Ah.
The enemy's middle tower didn't know what hit it. The enemy's middle barracks have fallen.
ยิงให้แม่ง เลย
เฮียอะไร
Has Radiant fortified their
ไม่ยิงให้
อะไรตี
structure?
มันป้อม
มันกลับ ตีมันกลับดิ
ให้ผมว่าถ้ามันโง่อะเราจบได้
เอ็นแม่งเออ
ได้
อะไร
What?
The enemy's middle tower won't be making any more appearances.
มีเซนที่ไหมพี่
Top tower is under attack.
วิ่งอยู่พี่วิ่งอยู่พี่วิ่งอยู่พี่อยู่ไกล กูเพิ่งเกิด
Killing spree. Let's talk about your top tower.
ก่อนหน่อยพี่ก่อนมีกรอบไหมขอตาเพียก็ได้
ไม่ถึงยังไม่ถึงยังไม่ถึงยังไม่ถึงถึงแล้ว
เฮ้ยมันเห็นกูได้ไงวะ
Killing spree. Double kill.
ช่วยมัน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 
โอ้โหแม่
Mega kill.
เนี่ยกูตายอยู่ยัดเป็ด
The enemy's bottom tower is down.
Your top tower is under attack.
เออลูกน้อง ตีแรง
Roshan's down. I touched a just one. The enemy's bottom barracks have fallen.
I'm under attack.
รอ
Your middle tower is under attack.
พี่
Your middle tower has fallen.
เชน เลยพี่เชนเลยพี่เชนไปเลย
โดนดึง
เชนไปเลย
โดนดึงโดนดึงโดนดึง
Your middle barracks have fallen.
ช่วยมาเบลพี่ช่วยมาเบลใส่กรอบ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 มาเบลเออตามไปตามไปตามไป ผมไม่มีแท็บผมไปไม่ได้ตามไปมันทันมันทันตามไอ้ใจโลตามใจ โลอาพีไปแล้ว
You really need to do something about your middle barracks.
โลแล้วมันโลแล้วตามไปนั้นต่อได้ ผมต้องทำบิงว่ะเจ็บนี่ ช่วยช่วยพี่ช่วยช่วยกิมเมอร์กิมเมอร์
Killing spree.
ไปทัน
Leaf dagger. I'm under attack.
ใส่กรอบมาเบลนะเดี๋ยวรอคอนนี้กัน
The enemy's middle tower has fallen.
เต็มที่ ได้ไหมพี่เต็มที่ปากหวาดไปเลย
แล้วชนะแล้วชนะแล้ว
Time.
แม่ยิงป้อมโคตรไวสัตว์เย็ดแม่เอฟเตาพร้อมกับเดโซพร้อมกับสกิล3เจเวส
The mysteries are safe.
ฮีโร่เราไม่มีตัวเปิดมันโคตรยาก
เชี่ยแม่ง
เล่นยากสัตว์อะไม่มีตัวเปิดแต่ต้องรอมันไหลมาตาย
ไอเอาแว่นไปดีดี